สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยพบผมทั้งใน Cross Dog กับ Cross Dog Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ rov เพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ rov ที่น่าสนใจมาให้ดูกันนะฮะ ก่อนที่จะดูคอนเทนต์ในวันนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยและอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะจ๊ะ และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ rov Q&A part ที่ สิบเก้า ว้าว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 สิบเก้า part กันแล้วนะเดินทางมาอย่างยาวนานเนี่ยก่อนอื่นถ้าน้องๆคนไหนมีคำถามครับเข้าไปในลิงก์ชุมชนใต้คลิปนี้นะครับในเมื่อถ้าน้องยังมีคำถาม พี่ก็จะมาตอบกันให้นะครับบอกเลยว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยพี่จะทำจนกว่าจะเหนื่อยกันเลยทีเดียวไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยนะจ๊ะไปไม่ต้องรอช้าเรามาเริ่มที่คำถามแรกในวันนี้กันก่อนนะฮะถ้าอิลูเมียสละบัลลังก์พี่คิดว่าใครพอที่จะสืบบัลลังก์ต่อจากอิลูเมียได้ครับถ้าหากอิลูเมียสละบัลลังก์ใช่ไหมคนที่จะเป็นแคนดิเดตต่อเนี่ยพี่คิดว่าจะมีสองคนนั่นก็คือสองในสามจอมเทพที่เหลือนะฮะจะมีทูเลนกับลอเรียลซึ่งจากที่พี่แบบมา list คุณสมบัติของทั้งสองคนนะมีโอกาสที่ทั้งสองจะขึ้นได้นะเพราะว่าจะมีความเก่งความสามารถเนี่ยเด่นคนละด้านถ้าหากเป็นทูเลนเนี่ยเด่นด้านแรกเลยก็คือความกล้าหาญจะมีความสามารถในด้านพลังใช่ไหมครับเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดขาดอ่ะพี่ว่าเขาน่าจะ control เวด้าได้แต่ลอเรียลเนี่ยจะมีความสามารถในการแบบเห็นอกเห็นใจแบบคนเนี่ยศรัทธาเธอเยอะอะไรอย่างเงี้ยประสบการณ์ความรอบคอบความประนีประนอมเนี่ยลอเรียลน่าจะดีกว่าทูเลนแต่ถ้าให้พี่เลือกมาหนึ่งคนน่ะพี่คิดว่าน่าจะให้ทูเลนขึ้นเออแล้วลอเรียลเนี่ยคอยเป็นที่ปรึกษา backup อยู่ด้านหลังเนี้ยเออน่าจะ work นะฮะคำถามข้อต่อไปนะธนูของเทลกับยอนใครแรงกว่ากันครับอ่าอันนี้ดีอันนี้ดีจากเนื้อเรื่องของยอนเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าการที่ยอนฝึกธนูจากคำแนะนำของจินน่าเนี่ยเกิดจากที่จินน่าเนี่ยอาจจะมองเห็นอนาคตแล้วก็แนะนำว่าให้ยอนเนี่ยทำอย่างนี้จนสุดท้ายเขาได้ขึ้นมาเป็นแบบผู้นำอัศวินของเวด้าใช่ไหมเทียบคุณสมบัติธนูของทั้งสองอันเนี่ยพี่ให้เทโอนัสฮะเพราะจากข้อมูลของเทโอนัสด้วยสอนนี้แหละทำให้ราชาปีศาจอย่างวอร์คานเนี่ยพ่ายแพ้ไปเนี่ยฮะจากเนื้อเรื่องเสริมแล้วก็ชีวประวัติของเทโอนัสเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าธนูของพระนางเนี่ยมีชื่อว่า Morning Star ซึ่ง Morning Star เนี่ยมันมี passive หนึ่งอย่างครับก็คือมันเนี่ยทำมาจากพลังความมืดแล้วถ้าหาก target เนี่ยยิ่งมีพลังความมืดมากเท่าไหร่พลังการทำลายล้างจาก Morning Star จะมากขึ้นเท่านั้นอันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้พระนางเนี่ยปลิดชีพวอร์คาร์ในครั้งนั้นได้ฮะซึ่งถ้าหากเอา Morning Star นี้ไปยิงอิลูเมียเนี่ยพี่คิดว่าพลังทำลายล้างหรือ damage เนี่ยจะไม่เท่ายิงวอร์คาร์เพราะว่าอิลูเมียเนี่ยไม่ได้มีพลังความมืดนะฮะแต่สำหรับในธนูของยอนเนี่ยมันไม่ได้บอก detail อะไรมากนะแต่ก็น่าจะแบบมีพลังแห่งแสงอันนี้เก๋เหมือนกันเพราะไม่มีใครเคยถามเลยนะธนูของเทลกับยอนนะฮะพี่ก็ตอบประมาณนี้ข้อต่อไปนะถ้าอิลูเมียอ่านความคิดของทุกคนได้พี่คิดว่าจะเป็นอย่างไรครับ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าอิลูเมียทำอย่างนั้นได้ใช่ไหมพี่คิดถึงมิสเตอร์ X ใน X-Men นะพระนางคงสามารถรู้ความเคลื่อนไหวของทุกคนได้นะฮะแล้วถ้าพระนางทำได้อย่างนั้นจริงๆเวด้าจะครองโลกอาธานอไม่ต้องมีเผ่าอื่นอีกแล้วเวด้าเนี่ย control ได้ทั้งหมดราชินีเนี่ยเอามาเป็นพวกได้หมดหรือว่าถ้าใครเห็นต่างก็ตายไปแล้วก็ซ่อนไม่ได้ด้วยเพราะพระนางรู้ว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยคำถามข้อต่อไปนะอิกนิสมีพลังมากเพียงใด พอจะต่อสู้กับใครได้บ้างครับ จากข้อมูลนะฮะอิกนิสคือ human ที่เป็นนักปราชญ์ที่ไปทำงานที่เวด้าแล้วก็ได้ค้นพบพลังเพลิงอารมณ์ไม่ดีใช่ไหมถ้าน้องถามว่าพลังมันมากขนาดไหนเนี่ยมันตอบไม่ได้นะเพราะว่าพี่ไม่มีข้อมูลของพลังอิกนิสเลยพอจะสู้กับใครได้บ้างพี่คิดว่า human ที่ได้รับพลังจากเวด้าเนี่ยน่าจะแบบเก่งระดับหนึ่งแล้วก็เขาน่าจะต่อกรกับพวก human เก่งๆได้อะหรือว่าเป็นพวกคนที่แบบเก่งระดับหนึ่งในล็อกไฮอะก็น่าจะได้แต่ถามว่าจะสู้ชนะไหมอันนี้อีกคำตอบนะคำถามข้อต่อไปนะอิลูเมียถ้าต่อสู้กับวอลคาร์ดใครจะชนะครับโอ้โหคำถามนี้ครับเคยมีน้องถามเหมือนกันแต่ว่ามันจะตอบค่อนข้างยากเพราะทั้งอิลูเมียและวอลคาร์ดเนี่ยถือว่าเป็น last boss ของเนื้อเรื่อง rov แล้วจุดเริ่มต้นความขัดแย้งเริ่มต้นเผ่าปีศาจต่างๆทั้งสองคนนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์ทั้งคู่นะครับถามว่าถ้าต่อสู้กันใครจะชนะจากที่ก่อนๆเหมือนที่บอกพี่เนี่ยเคยตอบไปแล้วใช่ไหมว่าตอบไม่ได้แต่ในเมื่อถามมาใหม่พี่ก็มีแนวคิดใหม่ๆชุดความคิดใหม่ๆมานะครับถ้าเทียบเหตุการณ์ในตอนนี้นะอิลูเมียเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งเหมือนเดิมแล้วก็กำลังหาหนทางที่จะได้รับพลังจากเทพแห่งเทพหรือเป็นเทพซะเองในส่วนของวอลคาร์เนี่ยเขาเพิ่งคืนชีพมาได้จากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชานะครับแล้วก็จากข้อมูลมังงะซีซั่นที่สองตอนที่ศูนย์ปฐมบทเนี่ยวอลคาร์ยังดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ในตอนนี้ถ้าหากเอาไทม์ไลน์นี้มาพูดนะต่อสู้กันเนี่ยอิลูเมียอาจจะชนะก็ได้นะฮะอันนี้คือ scenario ที่หนึ่งแล้วก็ scenario ที่สองเนี่ยถ้าเทียบกำลังของเวด้ากับพันธมิตรรวมกับกำลังของล็อกไฮแล้วก็พันธมิตรเนี่ยเวด้าเหมือนจะมากกว่านะแล้วก็พวก human ที่มีเวทมนต์ก็เก่งขึ้นมาด้วยอ่ะถ้าต่อสู้กันจริงๆกองทัพของอิลูเมียอาจจะชนะกองทัพของวอลคาร์ดก็ได้นะฮะคำถามข้อต่อไปนะโอเคครับน้องเป็นคลิกซี่ใช่ไหมก็ต้องถามอย่างนี้ฉันคือคลิกซี่ในเนื้อเรื่องของฉันฉันสามารถสู้มนุษย์ได้แต่ฉันอยากรู้ว่าพลังของฉันสามารถต่อสู้กับใครได้บ้างจากข้อมูลที่พี่รู้นะคลิกซี่เนี่ยเป็นเผ่าเอลฟ์หรือว่าเป็น fairy ใช่ไหมที่อยู่ที่ป่าเอลโบนป่าด้านในของอาณาจักรอาฟาตาพลังของคลิกซี่พี่ว่าเยอะแหละแต่ว่าพลังส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยเขาจะใช้เพื่อคนที่มารุกรานต้นไม้โลกเท่านั้นดังนั้นทำให้ข้อมูลการต่อสู้ของคลิกซี่เนี่ยน้อยมากๆถ้าถามว่าคลิกซี่สามารถต่อสู้กับใครได้บ้างถ้า human ธรรมดาเนี่ยน่าจะแพ้คลิกซี่นะแต่ว่าถ้าเป็น human ที่เป็นพลังเวทหรือว่าเป็นตัว big big ต่างๆเนี่ยอาจจะต่อกรกันได้บ้างเออแล้วการที่เทลนัสฆ่าวอลคาร์ดได้อะมันก็พิสูจแล้วว่าเผ่านี้มีแต่คนเก่งๆอยู่อ่ะเออแต่เราไม่ค่อยรู้ข้อมูลเพราะอยู่ในป่าลึกนะฮะซึ่งสเกลนี้มัน make sense เพราะว่าจากมังงะซีซั่นที่สองตอนที่ศูนย์มันก็บอกแล้วนะว่าต้นไม้โลกเนี่ยมันมีความสำคัญที่ทำให้โลกอาธานอไม่แตกแล้วก็เผ่าป่านี่แหละทำหน้าที่ปกป้องดังนั้นคนที่กระจอกจะมาปกป้องไม่ได้ต้องโคตรเก่งนะฮะสรุปก็คือคลิกซี่เนี่ยเก่งในระดับหนึ่งสู้กับพวก human นักเวทได้แต่ว่าคนอื่นอ่ะพี่ไม่รู้เอาสรุปประมาณนี้ไปก่อนนะเพราะข้อมูลมันน้อยนะฮะคำถามข้อต่อไปนะถ้าเอาไบรท์ไปเทียบกับกองทัพของวอลคาร์ดจะสู้ใครได้บ้างจากข้อมูลของไบรท์เนี่ยเขาคือพระเอกในปี สองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะแล้วก็พลังแห่งเทพที่เขาได้มาทำให้ไบรท์เนี่ยไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานะฮะดังนั้นจากข้อมูลนี้เนี่ยเขาสู้ใครได้บ้างคนที่เก่งกว่าโลลิออนเนี่ยเขาก็ยังประมือได้อยู่แต่ผู้คุมกฎทั้งสี่ของล็อกไฮเนี่ยพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า skill พลังเขาขนาดไหนไม่รู้ว่าไบรท์เนี่ยจะสู้ได้หรือเปล่านะฮะคำถามข้อต่อมานะถ้าทาจิกับมาหลอกสู้กันใครจะชนะจากความคิดเห็นพี่ว่ามาหลอกชนะถึงแม้ว่าทาจิจะเป็นร่างอวตารจะแบบเก่ง สุดๆที่เกาะแห่งสายหมอกใช่ปะแต่อย่าลืมว่าเกาะนั้นมีแต่ human เด็กๆแล้วเทียบกับมาล็อกเป็นแบบมือขวาของวอลคาร์ดอย่างเงี้ยมาล็อกเนี่ยสามารถปะมือกับถึงขั้นทูเลนได้อะคิดดูจากเนื้อเรื่องการคืนชีพดังนั้นถ้าหากทาจิจะต้องมาต่อสู้กับมาล็อกพี่ก็เลยคิดว่ามาล็อกชนะนะฮะคำถามข้อต่อไปนะลอเรียลทำหน้าที่อะไรในวิหารแห่งแสงคะจากข้อมูลที่พี่ไปหาในเกมนะลอเรียลเนี่ยจะอยู่ณวิหารแห่งการสรรเสริญซึ่งหน้าที่ของวิหารนี้ก็คือเผยแพร่ความศรัทธาแล้วก็ลัทธิแห่งแสงซึ่งลอเรียลเนี่ยเปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจของเราสาวกแล้วก็เป็นกระบอกเสียงของเทพเจ้าอารมณ์เหมือนลอเรียลเนี่ยเป็นมาสคอตในการเผยแพร่ลัทธิของเวด้าเธอเนี่ยเหมือนความเมตตาเหมือนความดีเหมือนที่พึ่งอะไรทุกอย่างของที่เนี่ยซึ่งอย่างที่เขาเขียนว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจนะฮะประมาณนี้เป็นเทพยดาที่แบบทุกคนต้องเคารพนับถือเออสวดมนต์อ้อนวอนภาวนาอะไรก็ลอเรียลนะรู้สึกนะฮะซึ่งหน้าที่นี้เมื่อก่อนอ่ะมันเป็นของกาลีน้องแต่ว่ากาลีเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเขารับไม่ไหวเขาเลยแบบละทิ้งไปนะฮะคำถามข้อต่อมานะขอถามอีกคำถามหนึ่งนะครับตัวอย่างที่ อาร์ โอ วี ได้ปล่อยมาที่เป็นมังกรด้านมืดและมังกรด้านสว่างมีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องใน อาร์ โอ วี ด้วยไหมครับอันนี้พี่แนะนำให้น้องเนี่ยไปดูสรุป อาร์ โอ วี Comic ซีซั่นสองตอนที่ศูนย์นะปฐมบทแสงและเงาที่พี่ได้ทำนะครับมันก็จะตอบชัดเจนเลยว่ามังกรด้านมืดหรือ Dark Slayer และมังกรด้านสว่างหรือ Abyssal Dragon ตัวใหม่ที่จะเปิดตัวครบรอบเกมห้าปีของ อาร์ โอ วี เนี่ยมันสอดคล้องกับเนื้อเรื่องหมดเลยไอ้กิมมิคประมาณนี้เนี่ย อาร์ โอ วี ไม่ได้เพิ่งมาทำนะฮะจาก map อาร์ โอ วี สามจุดศูนย์เนี่ยตอนที่ทำตอนเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยมันก็สอดคล้องเพราะตอนนั้นอ่ะมันบอกว่าพอวอลคัสคืนชีพมาเนี่ย map อะไรต่างๆก็เปลี่ยนแล้วครั้งนี้ก็เหมือนกันนะพอเกิด Dark Slayer ตัวใหม่แล้วก็ Abyssal Dragon ตัวใหม่เนี่ย map ต่างๆก็เปลี่ยนเออมันล้อกับเนื้อเรื่องทั้งหมดนะฮะแล้วก็อันนี้ถ้าหากข้อมูลในอนาคตมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะมาบอกหรือว่าถ้าน้องมีอะไรถามเพิ่มก็บอกได้ในตอนนี้พี่ก็ตอบเท่าที่รู้ไปก่อนเพราะมันยังเป็นปริศนาเยอะเลยนะเพิ่งออกมาแค่ตอนที่ศูนย์เท่านั้นต้องคอยติดตามมังงะแล้วก็ฮีโร่ใหม่ๆอ่ะเออน่าจะแบบกระจ่างกว่านี้นะครับในเรื่องของมังกรทั้งสองด้านนะคำถามก็ต่อไปนะพี่คิดว่าลอเรียลกับทูเลนสนิทกันไหมและทั้งสองอายุเท่าไหร่จากความที่ทูเลนเนี่ยเป็นเทพที่ค่อนข้างมีความหยิ่งยโสใช่ไหมพี่คิดว่าเขาน่าจะไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นน่ะอาจจะมองกันเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้เพราะฝั่งบิ๊กบิ๊กของเวด้าเนี่ยเราไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยนะพี่ก็แบบเดาประมาณนี้แล้วทั้งสองอายุเท่าไหร่เรื่องอายุเนี่ยพี่เคยตอบไปหลายๆคลิปเลยนะว่าไม่สามารถตอบได้ครับเพราะว่ามันไม่มีข้อมูลที่ specific ว่าอายุเท่าไหร่รู้แค่ว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยอายุยืนมากๆแล้วก็ใช้พลังจากแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังชีวิตอยู่เฉยๆคืออยู่ไปได้เรื่อยๆไม่ตายนะฮะคำถามก็ต่อไปนะทูเลนกับลอเรียลตำแหน่งสูงขนาดไหนอันนี้เนี่ยจากข้อมูลที่ Garena ปล่อยมานะเป็นลำดับขั้นต่างๆในเวด้าเนี่ยสองคนนี้คืออยู่ลำดับขั้นสูงสุดเลยก็คือเป็นเผ่าศักดิ์สิทธิ์นะเป็นชนชั้นปกครองซึ่งอีกคนก็คือราชินีอิลูเมียนั่นเองนะอันนี้เดี๋ยวพี่ขอแบบกล่าวสั้นๆเกี่ยวกับคนที่อาศัยอยู่ที่เวด้าเท่าที่รู้นะมันจะประกอบด้วยคนสามแบบก็คือหนึ่งเผ่าศักดิ์สิทธิ์ก็คือเป็นแบบบิ๊กบิ๊กทั้งหลายจะเป็นชนชั้นปกครองที่มีไม่กี่คนลำดับสองก็คือจะเป็นวิสุทธิชนวิสุทธิชนคือ human ที่ได้รับพลังบางอย่างของเวด้าทำให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงคนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มทหารหรือกลุ่มที่เวด้าเนี่ยเอามาใช้งานอ่ะเช่นลาวิลซาต้า ยอนเอนโซต่างๆนะฮะแล้วก็กลุ่มสุดท้ายเนี่ยเป็นกลุ่มผู้มีศรัทธาซึ่งกลุ่มนี้จะมีมากที่สุดแล้วก็เป็นแค่ human ธรรมดาที่ศรัทธาเวด้าเออดังนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือทูเลนกับลอเรียลเนี่ยตำแหน่งสูงที่สุดนะถือเป็นหนึ่งในสามจอมเทพแห่งเวด้านั่นเองถ้าสูงกว่านี้ต้องเป็นเทพแห่งเทพที่ละทิ้งอาธนอไปแล้วเออเอาแค่นี้นะฮะคำถามข้อต่อไปนะอยากให้พี่จัดอันดับอายุฮีโร่ในเวด้าอันนี้เหมือนที่พี่ตอบไปแล้วนะครับว่าอายุของฮีโร่เนี่ยมันยากมากๆเพราะว่ามันไม่มีตัวเลขบอกแล้วก็ข้อมูลต่างๆในเกมเนี่ยไทม์ไลน์มันเล่างงบ้างบางอันก็ไม่เหมือนข้อมูลใหม่ข้อมูลเก่ามันก็ไม่เหมือนดังนั้นมันยังจัดไม่ได้นะว่าใครแบบอายุเท่าไหร่ในเวด้านะครับแต่ว่าถ้าหากในอนาคตข้อมูลมันเพิ่มขึ้นเดี๋ยวพี่ก็จะมาจัดกันให้ดูนะฮะคำถามข้อต่อไปนะฮะทูเลนอีลันดอร์เอนโซไบรท์เพนลาวิลใครหล่อสุดตามความคิดพี่และใครเก่งที่สุดใครหล่อสุดเหรอถ้าหล่อสุดนะพี่ชอบลาวิลหล่อแบบทะเลนทะเลน human ดีอะหล่อแบบสดใสโลกสวยตลกปกฮาขายขำนะเป็นลาวิลแล้วกันแล้วก็คนที่เก่งที่สุดพี่คิดว่าทูเลนฮะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในสามจอมเทพแห่งเวด้าแล้วก็เกิดมาเนี่ยก็คือเก่งเลยขนาดอเลสเตอร์ที่อยู่เวด้ามาตอนนั้นคือเก่งเทพแล้วอะมาเจอทูเลนเขารู้เลยแป๊บเดียวอีกไม่กี่ร้อยปีไอ้เจ้านี่เนี่ยจะเก่งกว่าเขาแน่นอนและสุดท้ายเก่งกว่าจริงๆฮะเพราะพลังสายฟ้าที่อเลสเตอร์ทำได้นะมันบอกว่าต้องใช้พลังเวทแล้วก็สร้างเป็นสายฟ้าใช่ไหมแต่ทูเลนเนี่ยสามารถเรียกสายฟ้า control มาได้เลยมันก็เลยอยู่คนละชั้นกันนะเอาตามนี้ไปก่อนนะหล่อสุดพี่ให้ลาวิวเก่งสุดให้ทูเลนนะฮะและต่อมานะชุดคำถามจากน้องเด็กในสังกัดของพี่เองน้องพัชชัยสุพัชชานะครับเยอะมากๆเอามาเลยครับพี่ชอบมากเหมือนที่บอกนะมาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยนะฮะถ้าเทพแห่งเทพลงมาจริงๆจะเกิดอะไรขึ้นจากข้อมูลที่เรารู้นะเทพแห่งเทพเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ขั้นสูงกว่าคนในเวด้าไปอีกนะและจากมังงะซีซั่นที่สองตอนที่ศูนย์น่ะเทพแห่งเทพเนี่ยเคยลงมาช่วยโลกอาธนอตอนอุกกาบาตชนมาแล้วหนึ่งครั้งถ้าถามว่าเขาลงมาจะเป็นยังไงใช่ไหมมันต้องแยกเป็นสองกรณีถ้าลงมาแล้วช่วยเนี่ยจะทำให้โลกอาธนอเนี่ยยิ่งเจริญเติบโตไปใหญ่เลยฮะแต่ถ้าลงมาเมื่อทำลายล้างโลกอาธนอก็จะแตกสลายไปเลยนะครับซึ่งจากวิดีโอ cinematic เปิดตัว skin Demonic Morph ของไวโออ่ะอันนั้นคือแค่แบบออกมานิดเดียวแล้วไวโอเหมือนทำลายได้ทันแต่พี่คิดว่าพลังที่เราเห็นใน skin นั้นอ่ะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเทพแห่งเทพเท่านั้นเพราะว่าโลริออนเนี่ยเป็นคนอัญเชิญมาใช่ไหมฮะถ้าเทพแห่งเทพต้องการกำจัดโลกอาธนอเขาทำได้แค่ดีดมือเหมือนธานอสอ่ะเออเอาอย่างนี้เลยนะฮะคำถามข้อต่อไปนะถ้าเกิดสงครามระหว่างเวด้ากับอาฟาตาเผ่าปีศาจจะรุกรานมนุษย์ได้ง่ายขึ้นไหมครับง่ายขึ้นแน่ๆนะครับจากข้อมูลก่อนๆที่พี่พูดว่าอาฟาตาเนี่ยเป็นหนึ่งเผ่าพันธมิตรเวด้าที่ใช้คานอำนาจระหว่างอิลูเมียกับวอลคาร์ดการที่เทออนฮาสเนี่ยสามารถฆ่าวอลคาร์ดได้ครั้งนั้นอ่ะมันทำให้เผ่าปีศาจเริ่มหลอนเหมือนกันนะว่าไม่ใช่แค่เวด้าที่เก่งนะอาฟาตาก็ไม่แพ้กันนะครับแล้วถ้าเกิดสงครามระหว่างเวด้ากับอาฟาตาเนี่ยคานอำนาจนี้มันจะเสียสมดุลความแข็งแกร่งของเวด้าหรือ human เนี่ยจะน้อยลงนะก็จะทำให้เผ่าปีศาจเนี่ยสามารถลุกลานได้ง่ายขึ้นเออถ้าเขาตีไปถึงอาฟาตาแล้วถ้ายึดได้เนี่ยคนละเรื่องนะบอกก่อนนะคำถามข้อต่อไปนะทูเลนกับกาลีใครเก่งกว่า จากข้อมูลเนี่ยพี่มีข้อมูลทูเลนเยอะมากเลยนะว่าเก่งประมาณไหนจากที่เล่าไปแล้วถูกไหมแล้วตัดภาพมาที่กาลีคือเราไม่รู้เลยนะครับว่าพระนางเนี่ยเก่งขนาดไหนรู้แค่ว่าเป็นอดีตเทพีนะฮะสาเหตุที่ข้อมูลของกาลีมันน้อยเนี่ยเหมือนที่พี่เคยบอกไปในคลิปก่อนๆแล้วว่าผู้พัฒนาเนี่ยไปเอาแรงบันดาลใจมาจากเทพฮินดูที่มีอยู่จริงๆดังนั้นเขาไม่กล้าแตะอะไรมากไม่กล้าแตะเนื้อเรื่องไม่กล้าแตะข้อมูลอะไรเลยอะแล้วถ้าถามว่าใครเก่งกว่ากาลีมันดูแบบ epic กว่าพี่ก็ให้กาลีแล้วกันนะฮะคำถามข้อต่อมานะในเนื้อเรื่องมีน่ามันบอกว่ามีน่ามีความสามารถในการต้านเวทมีน่าสามารถต้านเวทแรงๆอย่างเวทของอิลูเมียหรือสายฟ้าของทูเรนได้ไหมครับความสามารถของมีน่าเนี่ยมันเกิดจากสิ่งมีชีวิตอบิสทำให้คนทั่วไปเนี่ยอ่อนแอแต่สิ่งนี้มันกลับมอบพลังให้มีน่าซึ่งต้องไปโฟกัสที่สถานที่ตรงนั้นครับว่าความสามารถในการต้านเวทที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นความสามารถในการต้านเวทมนต์ดำของพ่อมดมนต์ดำที่เป็น human อ่าพอพูดคำว่า human น้องๆเริ่มเอ๊ะแล้วยังจากข้อมูลตรงนี้พี่คิดว่าความต้านทานเวทของมีน่าเนี่ยมันยังไม่พอสำหรับการต้านเวทแรงๆของอิลูเมียที่แบบโคตรเก่งหรือว่าของทูเรนที่สามารถฆ่าเลเซอร์ได้นะฮะคำถามข้อต่อไปนะในโลกของ rov มีใครที่เป็นอมตะจริงๆไหมครับนอกจากเบลดัมพี่เคยทำคลิปจำได้ไหมจัดอันดับฮีโร่อมตะซึ่งพอทำคลิปมีน้องๆมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอมตะจะต้องเป็นยังไงตามความหมายของมันเนี่ยฮะมันตีความได้หลายแบบอะถ้าให้ตอบแบบกำปั้นทุบดินแบบเป๊ะแล้วแบบไม่ผิดแน่ๆเนี่ยนอกจากเบลดัมพี่ยังหาไม่เจอเลยนะว่าใครเป็นอมตะขนาดตัวทาจิเองเห็นไหมเขายังไม่เป็นอมตะเลยท่านไทกูหลงเริ่มอ่อนแอเขาก็เริ่มแบบอ่อนแอเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าฮีโร่ใหม่ๆของ อาร์ โอ วี เนี่ยมันดูแบบ advance ดู epic ขึ้นไปเรื่อยๆอาจจะมีฮีโร่อมตะมาเพิ่มก็ได้นะครับต้องให้คุกกี้ทำนายกันนะจ๊ะคำถามข้อต่อไปนะถ้าไบร์ทสู้กับดีเรกใครจะชนะจากข้อมูลของไบร์ทที่เรารู้ว่าเขาเนี่ยสามารถต่อกรกับโลริออนได้ใช่ไหมโลริออนเนี่ยเขาเคยต่อสู้กับดีแลกมาแล้วจากเนื้อเรื่องของดีแลกสรุปว่าทั้งสองคนเนี่ยเคยต่อสู้กับโลริออนมาแล้วก็เหมือนจะชนะมาได้ทั้งคู่แล้วถ้าไบรท์กับดีแลกมาต่อสู้กันจริงๆเฮ้ยตอบไม่ได้เหมือนกันนะเพราะไบรท์เองก็มีพลังที่เบรนให้มาเป็นพลังของเวด้าเหมือนพลังเทพเจ้าดีแลกเองอ่ะพลังก็เทียบเทพได้เหมือนกันนะเอาเป็นว่าพี่ไม่ตอบแล้วกันนะว่าใครชนะเอาเป็นว่าสูสีดีกว่าไม่ชัวร์คำถามข้อต่อไปนะถ้าเทลยิงศร Morning Star ใส่เทพแห่งเทพจะเกิดอะไรขึ้นอ่าอันนี้ก็ดีนะครับจากที่พี่บอกไปแล้วนะว่า Morning Star หรืออาวุธของเทออนัสเนี่ยมันเป็นอาวุธที่ตกทอดมาในกษัตริย์เอลใช่ไหมแล้วก็มันทำมาจากพลังความมืดซึ่งการที่เทออนัสเนี่ยสามารถฆ่าวอลคาร์ดได้ครั้งนั้นเนี่ยมันเกิดจาก passive ของ Morning Star ก็คือถ้าหาก target หรือศัตรูเนี่ยยิ่งมีพลังความมืดมากเท่าไหร่พลังการทำลายล้างจะมากขึ้นเท่านั้นแต่ตัดมาที่เทพแห่งเทพปัจจัยมันอยู่ที่พลังความมืดอะถ้าหากเทพแห่งเทพมีพลังความมืด Morning Star ก็อาจจะ take damage ได้แต่ว่าถ้าไม่มีเลยเนี่ยก็อาจจะมี damage แต่ว่าไม่มากเท่าที่วอลคาร์ดได้รับเออแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะถึงเทพแห่งเทพจะมีพลังความมืด Morning Star ก็ไม่น่าจะทำอะไรได้มากครับเพราะว่ามันดูเหมือนคนละสเกลกันเกินไปมันเหมือนเลเวลห้าสิบสู้กับเลเวลพันอ่ะเออไม่น่าจะไหวนะฮะคำถามข้อต่อไปนะพี่คิดว่าตัวละครใน rov ถ้าตายไปแล้วจะมีการตกนรกขึ้นสวรรค์อะไรแบบนี้ไหมครับวงเล็บคำถามไร้สาระไปเปล่าฮ่า ห้าพี่คิดว่าไม่นะฮีโร่ที่ตายไปแล้วของ rov เนี่ยมันเหมือนแบตหมดอะน้องๆอารมณ์คิดสภาพเหมือนเราซื้อแบตเตอรี่มาก้อนนึงใช่ไหมครับแล้วก็พลังงานในแบตเตอรี่เนี่ยถือเป็นพลังชีวิตแล้ววันหนึ่งถ้าเราใช้แบตเตอรี่หมดเนี่ยพลังชีวิตก็หมดแล้วก็จบไม่มีนรกไม่มีสวรรค์นะฮะคำถามข้อต่อไปนะอันนี้ขอถามเรื่องส่วนตัวนะครับพี่จะตอบไม่ตอบก็ได้พี่มีแฟนหรือยังอืมพี่อะยังโสดอยู่เพราะว่าพี่เนี่ยกำลังรอสาวคนหนึ่งที่จีบไม่ติดสักทีอะรอเขาตอบว่าตกลงอะแต่เขาไม่ตกลงสักทีนะฮะคำถามข้อต่อไปคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะเอออันนี้ยังไม่ขอตอบนะเพราะพี่เนี่ยเลื่อนจังหวัดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พี่อายุเท่าไหร่ครับคำถามนี้พี่เคยตอบไปแล้วนะครับจะตอบเหมือนเดิมก็คือพี่เนี่ยช่วงอายุอยู่ในวัยทำงานเออตอบแบบนี้ดีกว่าจะได้ลุ้นว่าพี่เป็นใครนะครับอีอีคำถามก็ต่อไปนะพี่คิดว่าถ้าโลริออนได้พลังของเทพแห่งเทพมาแล้วจะพอต่อสู้กับผู้คุมกฎทั้งสี่หรือสามมหาเทพได้ไหมครับพลังของเทพแห่งเทพอ่ะมันแบบ beyond โลกนี้ไปแล้วอ่ะถ้าเขาได้ครอบครองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะพี่คิดว่าโลริออนสามารถทำได้แต่ว่าจากเนื้อเรื่องใน skin Demonic Morph อ่ะพี่คิดว่าพลังของเทพแห่งเทพมันยังมาไม่ครบเลยอ่ะมันเหมือนปลุกมาได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นอ่ะเอาเป็นว่าถ้าหากโลริออนเนี่ยสามารถแบบเรียกมาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีใครสู้เขาได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นผู้คุมกฎทั้งสี่หรือว่าสามมหาเทพเพราะยังไงอ่ะพวกนี้เก่งที่สุดในโลกแต่เทพแห่งเทพอ่ะมันเกินโลกนี้อ่ะเขาเป็นคนที่ช่วยโลกอาธานอได้เด็กๆคำถามข้อต่อไปนะพี่คิดว่ามาจ้ารู้สึกยังไงกับกาลีครับมาจ้ารู้สึกยังไงกับกาลีอ่ะคิดว่าน่าจะแบบเฉยๆอ่ะไม่ได้อะไรก็เหมือนเป็นคนที่รู้จักมานานแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานทั้งที่เวด้าแล้วก็ที่ล็อกไฮม์นะฮะเพราะอย่างที่บอกว่ากาลีเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบอยู่บนหิ้งอ่ะไม่มีใครกล้าแตะ Data เนื้อเรื่องเลยเว้ยดังนั้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับกาลีเนี่ยพี่จะไม่รู้เลยแล้วก็ไม่กล้าฟันธงอะไรทั้งนั้นนะพี่เนี่ยเคยทำคลิปกาลีแรกๆยังมีคนมาเม้นด่าอยู่เลยว่าประวัติผิดพระนางกาลีไม่ใช่อย่างนี้แล้วพี่ก็ไปตอบว่าอันนี้มันเป็นเหมือนตัวแทนจากเกมมันไม่ใช่พระนางกาลีที่นับถือกันที่ฮินดูจริงๆอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นก็น่าจะรู้สึกเหมือนที่บอกไปตอนแรกแต่ข้อมูลเนี่ยก็คือคิดเองเออประมาณนี้คำถามก็ต่อไปถ้ากาลีมีพลทหารจะเกิดอะไรขึ้นจากพลังที่ limitless ของกาลีเนี่ยพี่คิดว่าเขาคงเก่งแบบมากๆถ้าวันดีคืนดีเขามีพลทหารขึ้นมาเนี่ยกาลีจะเป็นอีกหนึ่งขั้วสำคัญที่ทำให้ล็อกไฮเนี่ยเก่งขึ้นโคตรๆนี่ขนาดไม่มีพลทหารนะเอาเป็นว่ากาลีเนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งไม้ตายนอกจากโอเมนของล็อกไฮก็ได้เออเอาเป็นแบบนี้ดีกว่านะฮะแต่พี่ว่าพระนางเนี่ยไม่อยากสู้เพราะพระนางอยากช่วยคนไงคำถามก็ต่อไปนะถ้าเทลไม่ได้สังหารวอลคาร์ในสงครามครั้งที่สองและวอลคาร์ฆ่าเทลได้จะเกิดอะไรขึ้นวงเล็บคำถามนี้นานแล้วแต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าถาม Q and A ตรงไหน ห้าห้า ถ้าหากครั้งนั้นเทลนัสฆ่าวอลคาร์ไม่ได้ใช่ไหมมันก็เป็นไปตามแผนของวอลคาร์เลยก็คือกองทัพปีศาจสามารถยึดดินแดน human ได้นะครับแล้วก็อาจจะไปถึงป่าบางส่วนหรือป่าทั้งหมดถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคนที่ชิบหายคือเวด้าเพราะว่าจะไม่มีพันธมิตรที่มาคานอำนาจอะไรทั้งนั้นแล้วการต่อกรกับวอลคาร์จะยากมากๆเพราะว่าจำนวนอะน้อยกว่ามันจะเป็นหนังคนละม้วนกับตอนนี้เลยคือมนต์ดำอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็ได้นะฮะใครนับถือเวด้าอาจจะโดนรังเกียจจากสังคมเออชาโดแฮนอาจจะเป็นรัฐบาลใหญ่ก็ได้เออไปเรื่อยไปเรื่อยคำถามข้อต่อไปนะพี่คิดว่าถ้า อาร์ โอ วี ทำเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเป็นแอนิเมชันจะเป็นอย่างไรผมคิดว่ามันคงต้องสนุกแล้วก็อลังการมากแน่ๆถ้าหาก อาร์ โอ วี ทำเป็นอนิเมะใช่ไหม ข้อแรกเลยก็คือคนเนี่ยจะมาโฟกัสที่เนื้อเรื่องมากขึ้นเพราะคนรู้จักไงว่าตัวนี้ทำอะไรตัวนี้มันเนื้อเรื่องเด่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในปีนั้นน่ะสิ่งที่เกมทำเนี่ยเขาเหมือนแบบโยนหินถามทางในการแบบเอาข้อมูลในเกมมาให้อ่านซึ่งเอาจริงๆนะที่พี่ทำเนื้อเรื่องการคืนชีพตอนสองปีก่อนอะแรกๆมันยังไม่มีคนรู้เลยนะว่ามีเนื้อเรื่องแบบนี้อยู่ในเกมด้วยนะฮะยังถามเลยพี่อ่านตรงไหนอ่านตรงไหนแต่ว่าหลังจากที่พี่เนี่ยทำคอนเทนต์ไปหนึ่งปีใช่ไหมเริ่มมีคนรู้แล้วพอพี่พูดถึงเนื้อเรื่องการคืนชีพคนก็จะอ๋อมันเนื้อเรื่องนี้เนื้อเรื่องนี้อย่างเงี้ยดังนั้นพี่ก็เลยเอาอันนั้นแหละมาตอบในนี้เหมือนที่ตอบไปแล้วว่าถ้าเกมถึงขั้นทำแอนิเมชันเนี่ย community ของคนที่สนใจเนื้อเรื่องเกม rov ในไทยอ่ะจะมากขึ้นจริงๆอ่ะฝรั่งเขาสนใจกันจริงจังมากเลยนะน้องๆแต่ว่าของไทยอ่ะยังไม่มีคนทำเลยนะฮะแล้วรับรองถ้าเป็นแอนิเมชันขึ้นมาเนี่ยมันต้องสนุกแล้วก็อลังการเวอร์วังแน่ๆ ซี จี เนียนกริบเนี่ยเราอาจจะได้เห็นกันเนี่ยอาจจะลงเน็ตฟง Netflix ต่างๆนะฮะแต่จริงๆเนื้อเรื่องของ rov เนี่ยมันก็มีการ present ที่พัฒนาขึ้นนะจากเนื้อเรื่องการคืนชีพที่เป็นตัวอักษรใช่ปะเขาก็เริ่มทำเป็นการ์ตูน rov Comic แล้วก็เปิดตัวฮีโร่ใหม่ทำเชื่อมกันมาอย่างเงี้ยมันก็พัฒนาขึ้นเป็นขั้นๆแล้วก็ถ้าในอนาคตคนสนใจเนื้อเรื่องมากทุนของบริษัทเขามีทำนะพี่ว่าน่าจะมีแอนิเมชันนะต้องรอกันต่อไปนะจ๊ะคำถามข้อต่อมานะกาลี versus วีราใครจะชนะจากข้อมูลที่บอกไปแล้วว่ากาลีเนี่ยค่อนข้างแบบโคตรเก่งแต่ว่าเรายังไม่รู้ limit พลังนะพี่ก็ให้กาลีแล้วกันเพราะวีราเนี่ยความสามารถในการต่อสู้เนี่ยอาจจะไม่มากแต่เธอเนี่ยเด่นเรื่องความฉลาดและอย่าลืมว่ากาลีเป็นอดีตเทพีนะเหมือนที่บอกตอนอยู่เวด้านะดังนั้นให้กาลีนะครับคำถามข้อต่อไปนะความแข็งแกร่งมีผลกับตำแหน่งในล็อกไฮไหมครับเช่นใครเก่งกว่าก็จะอยู่สูงกว่าอะไรแบบนี้เผ่าล็อกไฮเนี่ยน้องๆเขาปกครองแบบทหารแล้วก็ความแข็งแกร่งเนี่ยมันมีผลแต่แรกอยู่แล้วใครจะเข้าเผ่านี้ต้องถ่ายเลือดถ้าหากถ่ายเลือดแล้วตายคุณก็ไม่มีสิทธิ์อยู่เผ่านี้ดังนั้นความแข็งแกร่งเป็นเหมือนทุกอย่างฮะแล้วก็การปกครองแบบทหารเนี่ยใครอ่อนแอก็ต้องแพ้ไปสำหรับเผ่านี้พี่ว่าความแข็งแกร่งมันเป็น priority หนึ่งเลยแหละไม่ใช่แค่สำคัญตำแหน่งสำคัญกับทุกอย่างที่นี่นะฮะโลกจริงมันโหดร้ายบอกเลยและคำถามข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะครับพี่คิดว่าผมเหมือนตัวละครตัวไหนใน rov ฮะน้องพัชชัยสุพัชชาใช่ไหมเป็นแบบเด็กที่น่ารักมากแล้วก็แบบซับพี่มาตั้งหลายเดือนแล้วมีอะไรก็คุยกันตลอดในนี้เนาะพี่คิดว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กน่ารักนิสัยดีแล้วก็เป็นคนฉลาดเพราะว่าข้อมูลต่างๆที่น้องไปตอบแทนที่พี่เห็นอะแสดงว่าน้องอะดูคลิปพี่จริงๆแล้วก็ไปตอบจริงๆนะเป๊ะมากนะฮะแล้วน้องก็แบบมีความขี้เล่นตลกตลกด้วยดังนั้นฮีโร่ที่พี่คิดว่าน้องพัชชัยสุพัชชาเด็กในสังกัดของพี่เป็นเนี่ยพี่คิดว่าเป็นเหมือนน้องแม็กเออนิสัยเหมือนกันเลยครับก็คือน่ารักนิสัยดีฉลาดแล้วก็มีความตลกความขี้เล่นนิดๆนะฮะบอกเลยถ้าไม่รักเด็กในสังกัดจะรักใครล่ะใช่ไหมเรามีกันอยู่นิดหน่อยนิดหน่อยถ้าใครสนใจอยากเป็นเด็กในสังกัดเนี่ยพี่รับสมัครไม่อั้นนะครับขอขายของนิดนึงเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ Q and A part ที่สิบเก้านี่ครับซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่พี่รู้บวกกับความคิดเห็นส่วนตัวดังนั้นถ้าหากมีอะไรผิดพลาดหรือน้องคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากถามพี่จะทิ้งลิงก์ชุมชนหัวข้อ Q and A ไว้ให้เออไปถามกันได้เลยนะครับขอเยอะๆขอเยอะๆบอกเลยว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยทำกันรัวๆอยากจะให้ถึงร้อย part มากๆเออสำหรับคลิปนี้พี่ไปก่อนคลิปหน้าต้องคอยติดตามว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับไปเล่นเกมดีกว่าสวัสดีครับ